ไม่ใช่ว่าใครมีร่างเป็นมนุษย์แล้วจะเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง หากแต่ความเป็นมนุษย์แท้จริงอยู่ที่ใจที่มีศีลมีธรรม ขณะเดียวกันถึงจะอยู่ในร่างเดรัจฉาน หากจิตตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรม ความเป็นมนุษย์ก็ยังสถิตอยู่ในใจ เราจะไปดูหมิ่นสัตว์เพียงเพราะเขาเกิดมาในภพภูมิที่ต่ำไม่ได้ เพราะจิตใจแท้จริงก็คือใจของคนทั้งสิ้น แม้แต่สัตว์ทั้งหลาย เมื่อได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง เขาก็มีสิทธิ์บำเพ็ญกุศลจนกระทั่งบรรลุถึงพระนิพพานได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นทางแห่งพระนิพพานไม่ได้ปิดกั้นแก่ผู้ใดเลย ไม่ว่าจะเป็นเทวดา พรหม มนุษย์ หรือแม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉาน ทุกชีวิตมีโอกาสเสมอกันทั้งสิ้น ขอเพียงทำความดี ตั้งใจปฏิบัติ และเดินตามทางธรรมที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้ ทุกคนย่อมไปถึงจุดหมายสูงสุดได้อย่างแน่นอน และนี่คือความยิ่งใหญ่ของพระธรรมที่เปิดโอกาสอย่างเสมอภาคแก่ทุกชีวิตทุกดวงจิต ซึ่งหลวงพ่อกล่าวว่า การจะเข้าถึงพระนิพพานนั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้สี่แนวทาง ซึ่งแต่ละแนวทางไม่ว่าเส้นทางใดก็ล้วนมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกัน แต่ทว่าตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกทาง ส่วนการจะเดินไปถึงหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับความเพียรและความตั้งมั่นของแต่ละบุคคล แนวทางแรกที่ท่านยกมาเรียกว่าสุขวิปัสสโก เป็นเส้นทางที่ดูเหมือนง่าย แต่แท้จริงแล้วกลับยากยิ่ง เพราะเปรียบเหมือนคนที่มีผ้าปิดตาแล้วเดินไปข้างหน้า โดยไม่เห็นนิมิตหรือความพิเศษใดๆ มีเพียงการเดินไปอย่างมั่นคงด้วยศรัทธาและความเพียร ซึ่งไม่ต่างจากคนส่วนใหญ่ที่ดำรงชีวิตอยู่ทุกวันนี้ที่ใช้วิถีแห่งทานศีลและภาวนาเป็นหลัก แม้ไม่เห็นนิมิตพิเศษ แต่ก็เดินตรงไปเรื่อยๆด้วยใจที่มั่นคง หากไม่ละกลางคันก็ย่อมถึงพระนิพพานได้เหมือนกัน ตรงนี้ทำให้เราเข้าใจชัดเจนขึ้นว่า พระพุทธองค์มิได้ทรงเน้นการปฏิบัติที่ต้องมีฤทธิ์หรือปาฏิหาริย์ แต่ทรงชี้ให้เห็นว่าการชำระจิตจากกิเลสอย่างต่อเนื่องคือหัวใจสำคัญ อย่างในเรื่องทาน การให้ด้วยจิตบริสุทธิ์ไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นเครื่องตัดความตระหนี่และความยึดมั่นในสมบัติทั้งปวง การให้ทานจึงไม่ใช่เพียงการช่วยเหลือผู้อื่น แต่คือการต่อสู้กับโลภะในใจของตนเองทุกครั้งที่สละออก หลวงพ่อจึงย้ำว่าการให้โดยไม่หวังผล ไม่หวังแม้แต่บุญที่เกิดขึ้นเป็นการตัดเยื่อใยในใจอย่างแท้จริง